มีลุงกับป้าคนหนึ่งครับแกรู้สึกเจ็บป่วยนะรู้สึกปวดแขนปวดขาปวดตามตัวทุกคนไปหาหมอแล้วนะหมอยามากินไปทำทุกอย่างก็ปกติหมดนะครับแกก็เลย คิดว่าน่าจะสาเหตุมาจากไม้ไปหล่นขัดในห้วยในหนองนะแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลากให้แกนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าผมก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการที่แบบไม้ไปขัดสายห้วยสายหนองสายโขดนะทุกคน คือพี่สาวผมอะรู้สึกเจ็บแขนแล้วยกไม่ขึ้น แล้วทีนี้พ่อก็ไปเดินอยู่รอบบ้านก็ไปเจอไม้ไม้มันมันขัดอะมันมันมันขัดต้นกันอะพ่อก็เลยเอามีดไปฟันไม้ทุกคนเชื่อไหมว่าพี่สาวผมยกมือขึ้นปกติหายเจ็บเลยนะของแบบนี้มีอยู่จริงนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อใครเคยมีประสบการณ์ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะนี่ครับทุกคนตรงนี้เป็นสายหนองนะครับเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะทุกคนไม่ใช่คนขุดนะมีตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับแล้วเนี่ย คนที่ผ่าไม้อ่ะเขาทิ้งไม้ไว้ในห้วยเอาไม่หมดแล้วมันก็ขวางลำน้ำทำให้น้ำอ่ะไหลลำบากนะครับ โอ้ผมเชื่อนะทุกคนที่แบบเนี้ยว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยพูดปั๊บขนลุกเลยทุกคนดูโอ้โห ว่าเจ้าที่อะไรเนี่ยเหมือนทางน้ำไหลเนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปขวางทางน้ำเลยนะเดี๋ยวมันจะถูกกับเจ้าของแปลงไงมาถูกถูกก็คือเหมือนไปทำโทษเจ้าของแปลงอะไรแบบเนี้ยครับ เฮ้ยผมนี่ขนลุกเลยทุกคนอือหือ เราแววแกเจ็บแก้เนอะเจ็บตรงไหนอะนะมึง เจ็บตั้งตัวเลยใช่ไหม ถ้าโมได้ก็ถ้าไม่ปบ ไม่มีไรเอสเลยใช่ไหม อืม
เย็บสองสามวัน
ครับ เชื่อแล้วนะทุกคนเรื่องแบบเนี้ยแถวภาคใต้นะ ว่าเวลาเราไปทำไม้เวลาเราจะถมดินข้ามห้วยเนี่ยเวลาเราข้ามปั๊บเราจะต้องขุดให้น้ำมันไหลนะขวางแบบนี้ไม่ได้นะ
ขณะที่คนขับผมกำลังกวาดไม้อยู่นั้น มันก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียกขึ้นมาทำให้ผมกับลุงขนลุกกันไปตามๆกัน
ไม่ได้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  ฮะ แจ้งอะไรใคร แจ้งใคร แจ้งอะไร ไม่ได้ยินได้ดิ เฮ้ยลูกน้องผมมันถามว่าเสียงใครมันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ทุกคน นะเจ้าที่เจ้าทางผมมาทำให้น้ำมันเดินได้สะดวกนะครับไงก็อย่าเจ้ากันเจ้าแกล้งให้รถเราเสียนะครับผมมาทำให้น้ำมันเดินสะดวกเอาไม้ที่ขวางทางขึ้นมานะครับ ได้ยินไหนได้ได้ยินไหนได้
ได้ยินเกยดังไงเลย
ดังแบบเหรอ
ดังเหมือนคนตกจน
เออ
เออ
ดังเหมือนคนตกจนเลย
วัดได้เดี๋ยวจับเรียกอ่าอ่าตื่น
แล้วพวกได้ยินไหม
น้องได้ยินเนี่ยหรือมันไม่ได้ยิน
หรือว่าลูกปุ๊บมาย่อยเนี่ยอ่าอ่าอ่า
เอาเอาแล้วทุกคนได้ยินยังยังเหมือนคนตกจนเลย ตายล่ะ
เกิดมาย่อเกิดเกิดมาย่อ
โอ้ยขนลุกเลย อ่ะตอนเดียว สุดท้าย กว้างมาแล้วนะปุ๊บไหนไอ้ละทีนี้ สีกว้างๆออกกันไหมแล้ว อืม ลองได้ยินเรื่องยังไงได้ยินเรื่องเปล่า
เดี๋ยวมัน
ได้ยินเรื่องป่ะ
ดังมันคนตกตดเลยหกเจ็ดจับปุ้งเลย
อ๋อ ต่างอากอากมานั้นนี่
เออมันนะปุ๊บใบย่อหนูว่าไม่เกี้ยวแก
นี่นะครับทางน้ำห้วยน้ำไหลนะทุกคนเนี่ยมันมีมาเป็นร้อยปีแล้วนะแบบ มีจริงนะของแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ใครที่เคยมีประสบการณ์นะครับไปทำรถไถแล้วเจอทางสายน้ำขวางน้ำแล้วไปทำโทษคนที่บ้านอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับก็แบ่งปันประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะครับทุกคน สุดท้ายสิ่งเหล่านี้เราก็ยังหาคำตอบมันไม่ได้หรอกครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเขามีอยู่จริงก็ขอให้คุณลุงกับป้าหายจากอาการป่วยโดยเร็ววันนะครับ